สวัสดีครับทุกคนวันนี้แล้วก็ทาง ERGONOZ เราจะพาทุกคนมาอยู่กันที่เอสาขาเมกะบางนาครับผม คลิปนี้เราจะมาแนะนำไอเทมเด็ดทางแบรนด์ ERGONOZ ที่ออกสินค้าใหม่มาทั้งหมด 2 ตัวด้วยกันครับ ตามผมมาเลยครับ product ชิ้นแรกของเราจะเป็นแขนจับจอตัวใหม่นะครับ ชื่อรุ่นว่า Hyperion จุดเด่นของตัวนี้นะครับสามารถปรับไฟ RGB ได้ทั้งหมด 20 แบบด้วยกัน แล้วก็ยังรองรับน้ำหนักสูงสุดอยู่ที่ 20 กิโลด้วยครับผม รองรับขนาดหน้าจออยู่ที่ 49 นิ้ว ถือว่าตอบโจทย์สำหรับคนที่ต้องการใช้งานจอใหญ่ ๆ เลยครับผม ต่อมานะครับจะเป็นสินค้าใหม่นะครับ Ergonomic Chair ของทาง ERGONOZ นะครับผม ตัวนี้จะมีดีไซน์โดดเด่น มีทั้งหมดอยู่ 2 โมเดลด้วยกัน จะมีเป็นโมเดล Thora แล้วก็จะมีเป็นโมเดล Erector ฝั่งขวามือผมนะครับ Thora นะครับผมสามารถปรับได้ทั้งหมด 15 ฟังก์ชันครับ แล้วก็โปรโมชั่นพิเศษในช่วงนี้นะครับผมยังมีแถมแขนจับจอรุ่น Taser S ด้วยครับผม มาต่อกันที่อีกตัวหนึ่งเลยนะครับผม โมเดลนี้ครับเป็นโมเดล Erector Active Lamba Ergonomic Chair นะครับผม ตัวนี้สามารถปรับได้ทั้งหมด 13 ฟังก์ชันด้วยกันครับ โปรโมชั่นพิเศษช่วงนี้นะครับ แถมฟรีที่วางเท้ามูลค่า 1,600 บาทครับสำหรับวันนี้เราก็มาอัปเดตไอเทมใหม่ของ ERGONOZ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ใครที่กำลังมองหาแขนจับจอเท่ๆ หรือเก้าอี้ไว้นั่งทำงานนั่งเล่นเกมนะครับ ก็อย่าลืมมาทดลองแขนจับจอ ทดลองนั่งกันได้ที่เอสาขาเมกะบางนาครับ วันนี้ต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่จาก ERGONOZ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ